สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาตากฝนพี่น้อง <laughs> ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ดพี่น้องเอ้ย ฝนลงย่ามแรงเนาะพี่น้องเนาะย่ามห่อนระมัดระวังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศเตือนอยู่พี่น้องเนาะภาคอีสานเฮาได้รับผลกระทบ ในช่วงนี้เต็มๆเลยเนาะพี่น้องระมัดระวังกันเทิงฟ้าเทิงฝนเทิงลมแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะระมัดระวังกันอ่ะ บ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคางัวมื้อนี้คือคักอีหลีพี่น้องราคาสีแลนคือเพิ่นซาบ่มาชมเนาะพี่น้องเนาะว่าราคาสีแลนสีขึ้นคือเพิ่นซากันบ่เพิ่นซากันมาว่าจังใดเฮามาชมกันมันสิเป็นจังซั่นบ่เนาะพี่น้องเนาะคอยชมเนาะ โอ้ยบักผู้ใหญ่พี่น้องของผู้ใดผู้ใหญ่ของผู้ใดเหรอ ของผู้ใดของห้อยอยู่บ่ โอ้บ่ เบิ่งผู้ใหญ่พี่น้อง ผู้ใหญ่เปิดจักบาทครับ ฮะหก หกหมื่นไว้เพิ่นเปิดไปหกหมื่นพี่น้องบักใหญ่นี่พี่น้องพูดนะเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันสีออกกาบไรแน่แต่ว่าสูงเลยพี่น้องสูงแห้งเพิ่นโตบักใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายเลยใหญ่หลีตนโตพี่น้องเพิ่นเปิดไว้หกหมื่นบาทเท่านั้นพี่น้องพูดนะ ใหญ่หลีพี่น้องพูดนะโอ้ยสายดังแล้วพี่น้องผมเบิ่งเดี๋ยวสิไปถามสายเพิ่นพี่น้องเบิ่งตะหนอกเพิ่นตนโตเพิ่นพี่น้องพูดนะใหญ่แข้งขาดี อ่ะพูดนะพี่น้องใหญ่ตนโตหนาลามลึก เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้สบายพี่น้องอู้ยเพิ่นเลี้ยงจังไดคือมาเลี้ยงได้ใหญ่พี่น้องพูดนะ หกหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่ท้ายสูงนี่พี่น้องผมร้อยเจ็ดสิบเกือบท่วมหัวผมน่ะพี่น้องพูดนะ สูงใหญ่แห้งใหญ่ยาวงามเบิ่งคักๆพี่น้องเปิดชิปกับพอพันธุ์บักใหญ่ สายบามันพี่น้องยักษ์ใหญ่เจ้าหกหมื่นเพิ่นเปิดไว้หกหมื่นเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ อ้าวขออนุญาตครับ ครับผม ศูนย์หกสี่ ห้าเจ็ดหก ห้าสองศูนย์สี่ <laughs> ว้ายบักลา มันหยอกมันหยอก <laughs> เพิ่นมาจากไสเหรอ ร้อยเอ็ดเท่านี่เนาะเนาะโตบักใหญ่ที่พี่น้องหกหมื่นเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมใหญ่อีหลีเลยพี่น้องพูดอ่ะพอพันบักใหญ่พูดอ่ะ ใหญ่อ่ะหกหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่อ่ะย่างต่อนะพี่น้องเนาะโอ้ย อันนี้พ่อพันธุ์สายไทยอันนี้ป๊าด บักใหญ่คือกันพี่น้องตัวนี้เพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะพี่น้องเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่นี่ เพิ่นได้ขายกันแล้วบ่
ห้องเจ็ดหมื่นครับ
ห้องเจ็ดหมื่น ห้อยเวียดให้เท่าไหร่ <laughs> กำลังคิดราคากันอยู่
คุย
<laughs> กำลังคุยกันอยู่เพิ่นกำลังคุยอยู่พี่น้องป๊าดพี่น้องบักใหญ่ดำมืดเลยพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้โทษ
หกหมื่นสามซื้อบ่
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องพอพันธุ์บักใหญ่ใหญ่อีหลีเลยสีบักสีสีบักตาลสูงเนาะใหญ่ยาวเนาะยาวนำลามลึกพุ่นน่ะเนื้อหนังตนโตแน่นคักพี่น้องห้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นอยู่ ใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นกำลังลุ้นเลข <laughs> กำลังลุ้นเลขกัน เพิ่นกำลังขึ้นให้กัน เพิ่นขึ้นให้เท่าไหร่แล้ว
มาครับผมเฮ็ดบ่เป็น
เห็นบ่เห็น เพิ่นกำลัง เขาว่าตาให้ห้าสิบห้าเพิ่นกำลังขึ้นให้อยู่ ห้าแปดแล้วให้ห้าแปดแล้วเอ้า สี่สี่ถึงหกอยู่เด้นี่ สี่ถึงหกอยู่เนาะถึงหกอยู่ใหญ่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน เนาะงัวมันแก่งัวได้เนื้อกว่าตัวนั้นอ่างัวแก่งัวเลี้ยงธรรมดาบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเออโอเคมาจากไสฮึ
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้งัวกาฬสินธุ์พี่น้องเนาะอ่ะนี่เวียดนามเพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นอ่ะอ่ะมันหมานเด้อครับเด้อมันหมานครับผมอ่ะอย่างต่อให้เพิ่นต่อรองกันทางพี่พี่น้องมาเบิ่งงัวงามสายงัวเลี้ยงงัวงามพี่น้องบ้าน โอ้ยพี่น้องงัวเลี้ยงงัวงามหลายหลายพอน้อมอยู่ไสเนาะห้อยปี ก็ปีทางพี่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งงัวงามจากโพนทรายแม่ลูกพี่น้อง สายหูกระทบแม่ลูกจากโพนทรายเพิ่นพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตครับ ได้มาจากโคมครับมื้อนี้
แล้วมาสองคน
นี่บ่ โอ้สองโคมพี่ตะโคมงามของเพิ่นพี่น้องอันนี้แม่หัวโลนลูกสาวมาคือโพดแต่ลูกสาวงามงามเบิ่งพี่น้องเปิดจังไดลูกสาวเออแม่นี่
ไม่ได้เปิดสี่สิบห้า
สองตัว สี่สิบห้าลูกสาวงามครับพี่น้องอุ้ยคนกำลังเบิ่งปาดคนมาเบิ่งงัวงาม <laughs> งามอีหลีเรื่องลูกสาวเนาะลูกสาวผู้ใดมาโพดแท้ ลูกสาวผู้ใด
เอาไปเช่
อาปาเช่โอ้เจ้าอาปาเช่พี่น้อง อาปาเช่ปาดงัวงามสี่หาเนาะสี่หาเพิ่นเปิดไว้สองตัวได้พี่น้องแม่สายพัฒนาลูกสาวสุดยอดแล้วพี่น้องเนาะสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะ โอเคเลยบ้านนี้โคมนี่เด้ โคมนี่แม่โค้งสร้าง
สามสิบ สามสิบแปด
แม่กับลูกลูกแม่คือกันลูกแม่คือกันสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้แม่โค้งสร้างพี่น้องสายหูกระทบแม่โค้งสร้างลูกลูกสาวมาแล้วพี่น้องมาบามันแล้วเนาะลูกสาวกำลังกินนมอยู่ได้จักเดือน ประมาณเดือนกว่าเนาะ เดือนกว่านี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนี่ย โอ้ยี่สิบกว่ามือเพิ่นว่าตัวนี้พี่น้องสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้โคมนี่พี่น้องโคมนี่แม่โค้งสร้างสายหูกระทบลูกสาวกำลังกินนมลูกสาวก็ตาได้บ่พอเดือนพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้สุดยอดแหละลูกสาวเพิ่น เสือเลยว่าคนสิมาขอแยกนี่ <laughs> กำลังมาขอแยกได้นี่คนนี้เพราะว่ามันงามลูกสาวมันงามอีหลีนี่แหละคืองัวสายพัฒนาการจ่ายลูกจะเป็นจังซี่พี่น้องจ่ายลูกสวยจ่ายลูกงามบ่ว่าตัวผู้ตัวแม่ลูกมามีแต่งามดอกงัวเพิ่นสายพัฒนาเนาะอ่ะ เพิ่นมาจากโพนไส้ห้อยอ่าอืมห้อยพันบ่โอ้ห้อยพันจากโพนไส้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะจากโพนทรายเฮาพี่น้องสุดยอดสุดยอด สี่สิบห้าโอ้ยออนซ่อนลูกสาวเพิ่นลูกสาวอาปาเช่เด้พี่น้องสายเพิ่นหน้าเพิ่นลูกสาวพ่อดังแม่สายเพิ่นหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดเอามันมาเด้อมันมาครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวงามทางพี่พี่น้องเนาะ งัวงาม นี่แต่งัวงามเพิ่นพี่น้องสายเพิ่นหน้าปื้ยพี่น้อง <laughs> ห้อยมาแล้วบ่ห้อยเดชา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปสามรายละเอียดเพิ่นพี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นพี่น้องโอ้ย แม่ธรรมดาลูก ลูกเพิ่นขึ้นมาโผดขึ้นมาสีแดง อ่าโทษพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> ขออนุญาตถ่ายทำนำเด้อครับโอเคโอ้แม่ลูกกันพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นลูกเพิ่นสีมันคือโพดพี่น้องสีบุ้ยสุดยอดเลยสีเพิ่น <laughs> โอ้สวัสดีครับผมครับผมเพิ่นเปิดไปเท่าไหร่เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่เปิดเปิดไปจังไดครับแม่ลูก
ฮะ
เปิดไปจังได
เปิดไว้สี่หมื่นครับผม
สี่หมื่นซื่อๆนี่
ครับ
โอ้ยสี่หมื่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะต่อรองได้เนาะแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวนี่สุดยอดเลยพี่น้องลูกสาว
ลูกแรก
ลูกของผู้ใดฮึพ่อเพิ่น
ของบักไก่ยังบักไก่
ลูกลูกลูกมันสีแดงเนี่ยสีแดงไม่กินนู่นเนาะลูกเนาะโอ้ยสีแดงสุดยอดเลยสีสุดยอดเลยพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกพี่น้องงามแม่ส่งงามเลี่ยมโตได้แต่ว่าลูกสาวนี่สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะขั้นแต่งเขานี่โอ้ยสุดยอดเนาะเพิ่นบ่แต่งเขาแต่หน่อยแต่ว่าพอไปแต่งได้อยู่พี่น้องเอาไปแต่งอีกเทื่อนึงอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ใหญ่โพด
ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นนี่
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
แปดแปดหก
แปดแปดหก
ศูนย์เจ็ดเก้าหก
ศูนย์ศูนย์
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหกพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจงัวงามเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลยโคมนี่พี่น้องสี่หมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆมันครับผมได้มาโคมเดียวบ่
นั่นตัวหนึ่งครับ
โอ้ตัวนั้นต้นเท่าใดตัวนั้นต้นโล้นนั่น
เออตัวโลนตัวโลนสองหมื่นสามพันหา
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นแม่แยกลูกเนาะ
ครับ
แม่แยกลูกมาสองหมื่นสามพันห้าร้อยเดี๋ยวผมสิไปถ่ายไกลๆพี่น้องของเพิ่นคือกันกับโคมนี่โคมนี่สี่หมื่นโคมนั่นเอาตัวนั้นสองหมื่นสามพันเนาะโอเคเบอร์โทรเบอร์เดียวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะเอาไปพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผมครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมื้อนี้โอ้บ่ได้มาบ่โอ้นี่ของเพิ่นของเพิ่นบ่อ๋อขออนุญาตแม่ลูกบ่
หุ่นของของหุ่น
โอ้ตัวนั้นของเพิ่นพุ่นบ่อันต้นแม่สาวบ่ของเจ้า
แต่แมนของ
โอ้
หลายเหรอครับ
โอ้บ่ของเพิ่นเบิดโอเคอ่ะมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองอยู่งัวงามเพิ่นพี่น้องแม่ลูก
สามพัน
ขออนุญาตถ่ายทำนำด้วยครับผม
นี่ครับผมไปเลยครับ
เปิดจังไดครับโคมนี่
คุณนี่เปิดสามสิบสองครับผม
สามหมื่นสองพัน
แม่น
แม่สาวเท่าไหร่
แม่สาวสามหมื่นห้าครับผม
สามสิบห้าสามสิบสองสามสิบห้า
ครับผม
เบิ่งลูกสาวเนาะลูกลูกชาย
สาวครับ
ลูกสาวงามงามพี่น้องนี่สามสิบสองพี่น้องลูกสาวงามงามแดงจึงคือลูกสาวว่าจะได้ประมาณ
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ถึงถึงเดือนบ่ฮึ
ประมาณเดือนเสร็จแล้วครับ
เนาะเดือนเศษเนาะลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตพี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเพิ่นราคาพอต่อรองเอาไปเขาเขาเขาฟาร์มลูกสาวพ่อดังเลยพี่น้องนี่เจ้าช็อกโกแลตสีสันตนโตบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องแม่นั่น
ครับผม
พ่อผสมแล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับผม้
อุ ยพี่น้องพูดอ่ะ
มาท่านได้แขวอยู่
อุ้ยถ่ายสูงเลยเนาะถ่ายสูงครับตัวนั้นพี่น้อง
ร้อยเบียดร้อยหกสิบครับผม
เนาะเกือบร้อยหกสิบบ่ทันได้แขวเพิ่นว่าโอ้สุดยอดเลยสามสามสามสองบ่นี่
สามห้าสามสองครับ
โอ้สามห้าสามสองโอเคสามห้าสามสองเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขออนุญาตครับผม
ครับผม ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสองพี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องผู้ใดเอาไปต่อยอดก็ได้
เมืองสารคามครับ
ยังก่อน
วัวงามสารคามครับ
งัวงามสารคามเพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอ้าห้อยเดชาได้จังได๋มา
ได้แม่ลูก
นี่บ่โอ้ยแม่ลูกสิโอ้ยแม่ใหญ่เนาะแม่โค้งสร้างขนาดลูกยังลูกลูกสาวพร้อม
แม่น ลูกสาว
ปาดเปิดไว้จังไดห้อยเดชา
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องสองตัวสามหมื่นเจ็ดพันเด้แม่โค้งสามบักใหญ่ลูกสาวใหญ่เลยเด้พี่น้องลูกสาวแม่เพิ่นบนท้องไว้บ่
ยังท่วมขึ้น
ยังเนาะโอ้แต่หัวแต่เป็นสัตว์เพิ่นว่า โอ้ หัวแต่เป็นสัตว์ปาดแม่โค้งสร้างพี่น้องโอ้เอาไป เป็นนอเป็นแนวได้เลยพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาว แม่โค้งสร้างบักใหญ่สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยเดชาขออนุญาต
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองหอยเดชาอาจสามารถเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่โคมบักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องราคาพอต่อรองเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยเดชาเด้อมันหมานครับผมอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้คึกคักคือเก่าพี่น้องตลาดนัดบ้านหนองแกชมพูบุตรร้อยเอ็ดมื้อนี้ฝนตกเบิ่งน้ำพี่น้องเบิ่งน้ำพุ่นน่ะ น้ำมีน้ำเด้พี่น้องเนาะ มีน้ำมีน้ำ แม่ลูกเปิดจังไดครับ
แม่ลูกเปิดเซาซี
สองหมื่นสี่พัน แม่ลูกลูกแม่พร้อมพี่น้องสีออกนวลๆว่าตาลูกสองเนาะว่าตาลูกสองพี่น้องนะเดี๋ยวสิยางไปเบิ่งโอ้ลูกสองตอนนี้พี่น้องนั่นลูกแม่อุ้ยลูกงามเนาะ โอ้ลูกงามลูกงามพี่น้องเปิดจังไดก่อนล่ะ
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่เนาะสองหมื่นโอ้ลูกสาวงามพี่น้องนี่ลูกสาวงามเนี่ย ลูกสาวงามงามพี่น้องนะลูกสาวงาม เบิ่งลูกสาวงามแม่โค้งสางพี่น้องแม่โค้งสางดีสูงเลยแม่ร้อยหกสิบได้พี่น้องแม่เพิ่นพูดว่าสองหมื่นสี่พันสองตัวพี่น้องสองหมื่นสี่พันสองตัว บานมาเบิ่งโค้มใหญ่บานนี่โค้มนี่เปิดจังไดสองสอง โอ้ยตัวนี้แห่งโค้งสางพี่น้องเนาะลูกตัวผู้หัวลูกแรกอยู่ลูกผู้เพิ่นว่าพี่น้องนี่ลูกผู้โอ้ลูกผู้พี่น้องแม่ออกสีบดบดอ้าวได้ลูกไส้แดงพี่น้องนี่ลูกไส้แดง อ่ะลูกไส้แล้วลูกต่อไปลูกแม่หัวตาลูกแรกพี่น้องหัวตาลูกแรกแม่กับโค้งสางดีดีพี่น้องเนาะสองสี่สองสองเพิ่นเปิดไว้ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่ง
อ้าวศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
ห้าหนึ่งสี่สี่ครับ
ห้าหนึ่งสี่สี่พี่น้องสองโคมสองสี่สองสองเพิ่นเปิดไว้อันนั้นโคมแม่ลูกแม่อันนี้ลูกผู้ ทุกคูทุกโคมต่อรองได้เนาะโอเคขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย หัวโอ้ของผู้ใดเนาะนี่หัวบักใหญ่นี่ คือมันใหญ่ <laughs> อีหล่า อย่างนำ อีหล่า นี่ว่าแม่เพิ่นปาด อ่ะลูกมางามแม่กับลูกสมาคือกันนี่พี่น้องสีสันของให้หอยบ่ขออนุญาตด้วยครับผมเปิดจังไดครับผมคมนี่
ตัวนี้สี่หมื่นสองครับ
สี่สองเนาะ
ลูกวีโก้สองล้านครับ
โอ้นี่บ่โอ้ลูกสาววีโก้สองล้านพี่น้อง โอ้ว่าแต่เด็กว่าเหลี่ยมโตพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นได้อพี่น้องหางจับสูงแข้งขาตนโต ขั้นเนื้อหนังมานี่เต็มขนาดเด้ว่าถ้าได้สองอาทิตย์เนื้อหนังบ่ทันมาขั้นเนื้อหนังมานี่สุดยอดเลี่ยมโตบันไดเนาะ
แม่นครับ
ลูกสาวพอดังพี่น้องเจ้าวีโก้สองนัดเบื้องการยืนพี่น้องเลี่ยมโตเพิ่นสุดยอดเลยหางจับสูงเนาะ
ครับ
หางจับสูงน้ำไตสุดยอดแข้งขาจัดเลยพี่น้องจัดนี่เขาเอิ้นจัดเบิ่งหูหน้าตาตนโตสี่สองแม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องอุ้ย
งัวเป็นงัวดูกหมูเลยครับใหญ่ๆหนาๆเลยครับนี่
โบด เนาะดูกหมู ดูกหมูนี่เขาเอิ้นว่างัวเนื้อหลายพี่น้องเนาะเนื้อโดยตรงเลยแต่ว่าลูกสาวนี่มางามแล้ว
งัวบราห์มัน
สุดยอดสุดยอดสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
แม่น อ่า ตองตองฟาร์มนะครับ
ต้องต้องฟาร์มเนาะต้องต้องฟาร์มขอ
พิกัดอยู่ยางตลาดนะครับ
ยางตลาดกาฬสินธุ์เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่นะเพิ่นมาละอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อเพิ่นกำลังเบิ่ง
ครับ
<laughs> โอเคเอาอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ะ งาม
บักไล่ครับลุง
ขออนุญาตครับผม
ครับผม
เปิดจังไหนครับ
เบิร์ดเบิร์ดนี่สามหมื่นครับตัวนี้ท้องครับ
โอ
ตัวนี้ท้องแปดเดือน้ครับ
ท้องแปดเดือนแล้ว
นี่แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกลูกกับแม่
แม่ครับ แม่ครับ
เบิดนี่สามหมื่น
แม่ครับอยู่ค่าอยู่ราคาอยู่นี่ครับ
อุ้ยงัวชุดนี่พี่น้องงัวชุด ชุดสามหมื่นสามโตสามหมื่น
แม่สามตัวสามหมื่นครับตัวนี้ท้อง
โอ้พี่น้องท้องพร้อมเรียบร้อย
แม่ครับตัวนี้ท้องครับ
สามตัวสี่หัวใจ
แม่ครับสามตัวที่หัวใจ
อุ้ยพี่น้อง เป็นตาซื้อเด้คมโอ้ชุดนี่พี่น้องงัวชุดนี่อันนี้ท้องพร้อมตัวนั้นแม่ลูกลูกแม่ งัวขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาใหญ่เด้พี่น้องแต่ละตัวนี่บ่ธรรมดา
นี่ร้อยสี่สิบครับนี่ร้อยสี่สิบห้าวัดแล้ว
นี่ โอ้วัดแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่าแต่ว่าลูกสาวงามเนาะลูกสาวงามงามหัวตาลูกแรกอยู่พี่น้องโอ้ต่อยอดได้พัฒนาต่อยอดได้โอเคเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ลูกแรกครับ อันนี้ลูกแรก นี่สองไม่ทองครับ ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
แปดสองสองห้าครับ
แปดสองสองห้าเพิ่นมาจาก
จากเชียงขวัญครับ
เชียงขวัญร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องโอเคเลยงามครับพี่น้อง
ร้อยเอ็ดครับ
โคมนี่เป็นตะ ต่อรองเป็นตะเอาไปเขาคอเขาฟาร์มชุดนี่พี่น้องเนาะสามหมื่นสามตัวสี่หัวใจพี่น้องตัวนี้ท้องแล้วเพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อไปหาหอยมีพี่น้องทางคุณเนาะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายหัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอ่ะ ย่ามฝนตกช่วงฝนตกพี่น้องเนาะช่วงนี้ฝนกำลังลงเม็ดอ่ะเอามาเบิ่งหอยออบ หอยออบได้มาจากตัว ตัวเดียวเนาะแม่สาวตัวเดียวของหอยออบพี่น้องอ่ะต้นโตดีเลี่ยมโตดีแข้งขาหน้าตาน้ำไตสุดยอดเลยน้ำไตหนึ่งกระชับพี่น้องเครื่องดำโอเคเปิดไว้จังไหน พี่น้องหมื่นเก้าพันห้าร้อยราคางัวหอยออบมื้อนี้พี่น้องเนาะ เนี่ยเบิ่งแข้งขาต้นโตเอาไปเป็น งัวสายพันธุ์หน้าได้สบายสีสันนี่จัดเลยพี่น้องสีจัดจานเบิ่งเลื่อมม่องๆเลยพี่น้องเชื่องเชื่องเนาะของหอยออบหนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อยพี่น้องงัวแม่สาวเลยพี่น้องเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์หอยออบอาจสามารถได้แม่สาวหน่อยงามๆมาฝากพี่ตอนน้องราคาเบาๆบ่พอสองหมื่นพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันกับห้าร้อยผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอเขาฟาร์มโทรมาเบอร์นี้เนาะหอยออบเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องงามๆอ่ะมา ทางหอยมีบานพี่น้องเนาะ มันคือว่นแถวไหนมี
หาลูกแม่อาจารย์
โอ้มันมีลูกมันมีลูกปาดแม่บานๆแต่ว่าลูกงามเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามงามตัน
ผมก็ได้ยิ้มเก่ามือ
โอ้ เลี้ยงลูกดีคันงัวสนใจลูกนี่เขาเอิ้นว่างัวเลี้ยงลูกดีพี่น้องให้ลูกดี ลังโตบ่สนใจลูกเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่บ่ได้ห่างตาบ่ได้แสดงว่าเลี้ยง
เอาไว้น้ำหาเลย
อู้น้ำนมเพิ่นดีเบิ่งพี่น้องเบิ่งตนโตลูกสาวเพิ่นเนาะว่าแต่ยี่สิบเก้าวันเลี้ยงโตจัดขนาดเลยนะลูกสาวเพิ่นพี่น้องยืนเท่ขนาดเลย เปิดจังไหนโคมนี่
เปิดไปสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพัน เบิ่งลูกสาวเพิ่นดีๆพี่น้องลูกสาวงามงามพี่น้องเลี้ยงโตจัดขนาดพูดอะ ลูกสายพัฒนาอีหลีคุณสุดยอดสุดยอดนี่แม่เพิ่น แม่เลี้ยงลูกดีครับพี่น้องพูดอะเบิ่งลูกไปไสอยากนำไปหันหางจับสูงลูกเพิ่นเลี้ยงโตสุดยอดสองหมื่นกับ
สามพัน
สามพันเด้อพี่น้องเด้อโคมนี่เด้อพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ลูกสาวใหญ่นี่ลูกเรียก
อ้าว โอ้ลูกเพิ่นนี่เปิดจังไหนตัวนี้
หมื่นสี่ครับอาจารย์
สิบสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวของตัวนี้นี่ลูกแรกนี่ลูกสองเพิ่นโอ้ อ่ะลูกสาวเอาแค่หมื่นสี่
ครับ
อันนี้
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพี่น้องผู้ใดเอ้าเบิร์ดแล้วบ่ยังอยู่บ่
เมื่อเราที่อาจารย์
เบิร์ดแล้วเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหอยมีว่าเลย
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับ
จำง่ายง่ายเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ศูนย์แปด
ครับ
ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสาม หนึ่งสี่โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆเด้อหอยมีเด้อขอบคุณหลายๆหอยมีอาจสามารถเบอร์นี้โทรมาหางัวงามๆไปเขาคอกเขาฟาร์มก็ได้หรืออยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มโทรมาเบอร์นี้เลยโอเคได้ได้ตลอด
ครับ
อาจารย์กับผมว่ากลางผมขอใช่ครับ
<laughs> โอเคโอเคอ่าขอบคุณหลายๆหอยมีมันมาครับตัวนี้สิบสี่โคมนั่นยี่สิบสามเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอบคุณหลายๆอย่างอย่างต่อพี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาเบิ่งงัวงามเพิ่นทางพี่พี่น้องเนาะ งัวงามทางพี่งามงามเพิ่นพี่น้อง แม่สาวงามของผู้ใดเนาะนี่เชือกกะงาม เชือกสีชมพูอ่องต้องงามงามต้นโตกะงามงาม งัวผู้ใด ของห้อยบ่แม่นบ่นี่บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่ของผู้ใดเนาะ โอ้นั่นของเพิ่นนี่บ่ โอ้ของเพิ่นพี่น้องเนาะ อืมเพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะมาเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งท้ายเบิ่งต้นโตแข้งขางัวสายเพิ่นหน้าเพิ่นต้นโตมาคือโพดพี่น้องน้ำไตกระชับดีดีหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ โอ้พูดอ่ะ หน้าตาเพิ่นพี่น้อง เนื้อหนังต้นโตดีดี ยาวอาดลาดงัวแม่สาวหน่อยงามงามเดี๋ยว ผมตีราคาไว้ก่อนสองขึ้นพี่น้องเนาะเพิ่นสิว่าจังใดค่อยชมผมว่าสอง หนึ่ง สอง สองหรือสองหาประมาณนี้ เพิ่นให้เพิ่นต่อรองกันทางเพิ่นก่อนจึงมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาทางแม่ลูก ลูกผู้ ขออนุญาตลูกขออนุญาตไทยถ้ำแม่ลูกเปิดจังไดแม่ลูก
เปิดสองหมื่นสามพันห้าครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยลูกไส้เพิ่นพี่น้องนี่ลูกไส้เพิ่นลูกไส้แดงจึงครึงแดงขนาดเนาะแดงจึงครึงลูกไส้เพิ่นพี่น้องจักสิว่าแดงอหย่างแดงจึงครึงล่ะเขาเอิ้น <laughs> แดงแมงจีนูนแม่เพิ่น <laughs> แดงใจวายเพิ่นเพิ่นว่าเขาแต่งแม่สายพนาเพิ่นพี่น้องได้ลูกไส้ต่อไปลูกแม่อ่ะแม่ยังโค้งเพราะว่าเพิ่นได้ลูกไส้แม่จะเป็นจังซี่พี่น้องเปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้อ่ะได้มาครบเดียวป่ะ
เดี๋ยวมาคมเดียว
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสี่
หกหกสี่
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าโทรมาเบอร์นี้ได้แม่ลูกลูกผู้ไปพัฒนาต่อยอดได้พี่น้องเนาะต่อยอดต่อรองได้เลยต่อรองได้ทุกตัวเอ้ามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆอ่ะขออนุญาตแม่สาวเปิดจังได
เก้าสามครับผม
สองหมื่นสามพันแม่สาวบักใหญ่พี่น้องใหญ่ครับพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยการยืนพี่น้องน้ำไตกระชับดีดีสูงร้อยห้าสิบได้ประมาณโดยประมาณพร้อมผสมเนาะแม่สาวพร้อมผสมเลยพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่กันล่ะ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเด้อพี่น้องแม่บักใหญ่นี่สองหมื่นสามพันอ่ะต่อรองได้เด้อพี่น้องเอาหลีกซะก่อนหลีกซะก่อนโอ้งัวเพิ่นงัวเพิ่นไปแล้วเพิ่นหมานไปแล้วอ่ะหน้าตาตนโต <laughs> ไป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 อีลาไปอ่ะเพิ่นได้ไปแล้วอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าสี่เก้าครับ
สามเก้าสี่เก้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องแม่สาวพร้อมผสมสองสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม <laughs> อ่ะ
โลนเฮ็ดเขาครับ
แม่สาวเขาเปิดจักบาทแม่สาวเขาหมื่นสอง <laughs> โอ้พี่น้องอุ้ยอีหล่าสวยในรูปของงัวบ้านๆเฮาเด้พี่น้องสายบ้านๆหมื่นสองพันราคาเป็นตาเอาไปต่อยอดพี่น้องแม่สาวหน่อยอ่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่นอ่ะเบิ่งตนโตเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันเนาะขออนุญาตเบิ่งทั้งหลังเพิ่นอ่านี่เพิ่นเบิ่งคักๆพี่น้องน้ำไตดิอ้าวสวัสดีครับผม
เด้อสาธุสาธุ
มันหมานครับท่านครูมวลชนสเตชันเนาะฝากช่องเพิ่นนำพี่น้องเนาะโอเค
ไปจิตเขาพูดเด้อ
บุญบ่ครับโอ้บุญพระเวทร้อยเอ็ดเฮาโอเคครับผมบุญพระเวทเบิดเมืองพี่น้องอ่ะหนึ่งสองเนาะหนึ่งหมื่นสองพันแม่สาวหน่อยงามๆตนโตยาวหวานหลานอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหกสี่
หนึ่งแปดหกสี่พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างเนื้อสร้างหนังได้กำไรสิบสองเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
อ๋อบัน บันดูอันนี้ไหมบันดูอันบันเอียงอัน
อ๋อผู้จอบไทยกับมาจอบพอยังดี
เลยบันน้องบอล
<laughs> ว่าสนใจงัวแม่สาวงามเพิ่นเปิดจักบาทแม่สาวนี่
เขียนบอก
เศร้าเก้าสองหมื่นเก้าพันพี่น้องสองหมื่นเก้าพันอู้ราคางัวตัวนี้พี่น้องลูกสาวผู้ใดคือ เค เอฟ สามหนึ่งอุ้ยพี่น้องต้นโตไหมบ่ต้องห่วงพี่น้องต้นโตดีขนาดเลยสองหมื่นเก้าพันพี่น้อง
นี่เด้กูนี่กันนี่กัน
มันบอลเออมันน้อง
นี่ ตัวน้อยสองตัวนี่
ได้เอาขึ้นรถผมเลยก็ได้
เออ
จักจักบาทนี่
ผมขายคนละครับ
ขายไป จักบาทขายไป
ขายสิบเก้าครับ
โอ้โหผู้ซื้อคือซื้อดีเนี่ย
ว้า
ซื้อได้ดีเนาะ
เรื่องนี้ซื้อได้ดี
โอ้ซื้อได้ดีคักเด้นี่ ลูกชายเพิ่นตันดีดีพี่น้องพูดอ่ะตันงามขนาดเลยขายไปสิบเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า ตัวนี้สองเก้างามๆเพิ่นพี่น้องอีหละ มันยานเอาอีหละ <laughs> ระวังระวังระวัง สองเก้าเดี๋ยวมาขอเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องปิดคลิปกับงัวหน่อยงามเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตดีดีลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนี่พี่น้อง สองหมื่นเก้าพัน เบิ่งเหลี่ยมโตตนโตเพิ่นพี่น้องหน้าหนาหย่นย่นเพิ่นพี่น้องพูดน่ะสุดยอดสุดยอดอ่ะ งามๆเพิ่นมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรนำนี่
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้องผู้ใดอยากเอางัวสายพันธุ์หน้าลูกสาวเค
ครับผม ปีหนึ่งพอดีครับปีหนึ่ง
เอฟ ปีหนึ่งพอดีเนาะ เค เอฟ สามหนึ่งนี่พี่น้องไปเข้าคอกเข้าฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ต่อรองเอายี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจงัวตัวใดโคมใดเข้าไปเข้าคอกเข้าฟาร์มก็โทรมาต่อรองกับเบอร์นี้เพิ่นใดอ่ะโทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นใดทุกคู่ทุกคนที่เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้เด้อพี่น้องเนาะก่อนซื้อก่อนขายกันก็อย่าลืมสอบถามรายละเอียดดีๆเนาะพี่น้องเนาะสอบถามรายละเอียดกันดีก่อนซื้อก่อนขายเพราะราคางัวแต่ละตัวมันบ่ธรรมดาราคาก็แพงเนาะพี่น้องเนาะเฮาอยากเอาไปพัฒนาต่อยอดก็ ต้องเลือกดีๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้บ้านสว่าง งัวงามกับพบพ่อพี่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกัน
มันบ่ไกลดอก ช่วงห่างกับบ้านนั่นนะ
สวัสดีครับ เพิ่นกำลังได้งัวก่อนปิดคลิปมาเบิ่งงัวสิบเก้า งัวสิบเก้าเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะงามๆสิบเก้าเด้พี่น้องสองตัวนี่แม่ลูกลูกผู้นี่งามๆหนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้อง เพิ่นขายกันไปล่ะอ่ะ เป็นตาสื่อของเพิ่น แม่ลูก สิบเก้าเพิ่นขายไปนี่คือราคางัวขายเด้พี่น้องเนาะผมให้เบิ่งราคางัวขายก่อนปิดคลิปนะพี่น้องเนาะล่าพี่น้องล่ะล่ะแต่ว่าให้เบิ่งไว้ อ่ะนี่เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องแม่เพิ่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเพิ่นขายไปอ่ะกำลังหารถเอาเมื่อบ้านเพิ่น อ่ะ